มาเมนูเด็ดนะ ประจำหน้าฝนนี่ เอกเปิ้นออกมา
นาได้เนาะ นาคือเก่าเนี่ย
โสแล้วครับ
ก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
ไอ้เอกคนเดิมครับ
ไหนโจ้เหรอ อย่างเมนูอย่าง อ๋อ
อึ่งครับ
หน้าฝน
ต้มส้มอึ่งครับ ตอนนี้อึ่ง
อึ่งไชโยอีกอะ
เสียดายมันบ่ได้ลวกเหือยันหัวกำเนาะ
เออ เป็นหยัง เออ นี่
นี่ครับ
มันหลากหลาย
นี่ลวกมาเรียบร้อยละ
เอารวมๆ กัน
ถ้ามันขาว ถ้าเฮาลวกมาก่อนนะ ถ้าเฮาใส่กำเดียวมันขาว กินบ่ได้
อ๋อ
มันต้องลวกครับ ลวกอึ่งเนี่ยก่อน
<laughs> เสร็จเดิมของทีมงานดอยหลวงโปรดักชั่น นี่ทีมงานเมียมันนายนะครับ เมียมาตุย
มันหลายปีกว่าเนี่ย ปุ้นก็ดีเนี่ย เฮ้ย
ใส่นี่ของแต่เนาะ
ด่วนเนี่ย
ด่วน
ใส่เลย
ใส่เลยกะ
เปิดในมันกินต้องเสีย
มันเดือดอยู่หั้น
น้ำยังบ่เดือดเลย
ก็มันลวกแล้ว มันกินได้ยางแล้วแน่ ลวกสุกต้มสุกแล้วแน่
หลายคน
อันผมได้ว่าอย่างนั้น อันถ้ามันยากนี่มันบ่ตัน
เออ เอา เอ้ย เอก เอา
พอยันต้มกาถ่ายของไก่หม้อนะ โดนไปเดียวนะคุณลวก
เอาเข้าไป
มันเดือดครับ
สูตรเอกเพิ่น
ถ้าเดือดถึงเหมาะ
เออ นี่เราจะเล่นปลาบูนะครับ เบ็ดปลาบูนะครับ สายหน้าเขาจะลากไว้ประมาณสักคืบสองคืบนะครับเนาะ ขอเบอร์ 17 เหยื่อนี่ใจ๊เหยื่อปลาสดนะครับ ปลาอัน ปลากระบอก ปลาสร้อย เกี่ยวทะลุเลย จะมีตะกั่วหรือบ่มีก็ได้นะครับ หรือว่าจืนนี่นะ ลุ้นกันพ้นเนอะนะครับ นะ อย่าให้ฝนฟ้าตกอันนั้นวันนี้
ลมมาอย่างจะว่ากันเลย
<laughs> เก็บของความตันเนาะ นี่เอาสองอย่างเลย ทั้งปลาเยี่ยนปลาบูครับ ผู้ไหน ผู้ไหน แม่ผายใหม่มาเนี่ย
เสียบข้างปลายไม้ข้างน้อยนะครับ เสียบจีบแล้ว
ไว้สายมันตึงหน่อยนะครับ ติดกระดิ่งนะครับเนาะ มันจะเริ่มเข้านะครับ ประมาณหัวค่ำครับพี่นะครับ หัวค่ำได้ลุ้นกันแล้วนะครับ บรรยากาศยามแลงนี่มันจะอากาศดีนี่นะครับ
นานเดียดครับ จะไก่หันน้ำเดียดตะลันตะลันละ
เริ่มเดียดต้มเดียวอะ
ยอดมะขามด้วยเนาะ ใบมะขาม ช่วงนี้ก็ฟังก่ายเลยนะครับ ฝังตั๋วกันนี่สักเดือนก่อนนะครับ ตึกวันที่ 9 พฤษภามันก็จะปิดบ่อแล้วนะครับ
ถ้ามันฝังต้นนี่ไก่หันตอนกระโดดนะ ถ้ากินน้ำ
มือตกกุ้งเข้ามาละ คืนนี้อาจถ้าฝนมาตกอาจจะมี
อาจจะมีกุ้ง
เออ
ย่างกุ้งเนาะ
เออ สวัสดีครับ มือจอมกุ้ง มักอาหารล่ะ มักอาหารกุ้งเลยกะ มีเหรอ
ใส่หัว
เออ มีอยู่กะ
หัวสมองมันแล่นเดียว ไกลละไกลละ คำดำต้องเดียดตะล่ำตะล่ำ แกมันปวดเดียด หม้อมันใหญ่เนาะ หลังแตกเดี๋ยวเหมาะ
ลองหนังมันแตกกันเนาะ
ต่อให้ต่อมาเลยนะ น้ำโตแท้เนาะ นั่นครับ ปัดต่อเดียดแล้วครับนี่ หอมแน่ครับนี่นะ หลังแตกละ ดอก
โอ้ สุดยอด
ไอ้กะหันไอ้สาบนี่ตึงละ หอมใบมะกรูด บะขาว บะขาว ข้าวบะกัน
พร้อมเสิร์ฟ
อยู่หั้นเมิดได้วะ
เมนูต่อไปนะครับ ปลาบู่หลามกระบอก
หม้อละครับ
โอ้ พ่อ ตามใจด้วยครับ
ลุงบุญสมัยก็อยู่บ้านถอนหายใจขึ้น ครับ ครับ โอ้ย ฮอด
โดนละปิดเลย น้ำจะแห้ง หนาวใส่แล้วครับ
กินที่มาห่อส้มป่อยเนี่ย
เครื่องหมักมันเรียบร้อย
นี่ก็ใช่ ยกมันความมือหมดเลยกับอามนี่ ยกมาใส่ให้หมดเลยนี่เหี่ยว
ใบอย่างเป็นจีเป็นจอนะ
จ้อนออก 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 ครับ นี่แหละครับ มาแล้วครับ โอ้โห
เอาก็นี่ลง เอาก็ตัวลง
ต้มอึ่งนะครับ นี่ครับเนาะ โอ้ย ฮ้อน
เอาละ เออ สุดเงยเลย
เดี๋ยว เอาหลัง
เดี๋ยวให้เบียร์มาจิ้มก่อน
อาหารเป็นหลัง อำเบียร์ ใจ
หัวป่าอยู่
หานี่เสียเจิงลูกบ่ะ
ใส่วันใด
ไปได้พาโคกอีกไม่บอก
ได้สันบอกมันหน่อย
ซอยมันยังนะ ต้องหั่นก่อน เข้าไป
มันเข้าไปได้
แป๊บ ต้องแป๊บเป็นตีน
เออ ครบเนาะ ก็แม่
เดี๋ยวพากึ่งเดี๋ยว เดี๋ยว
เออ อึ่งใส่โย
เอาไปดิตะโต๊ะดีๆ ทางๆ เอาเดี๋ยวไป เออ อ๋อ
เนอะ อันนี้มันหอมนี่ หอมยังหาเอก หอมใบมะกรูดเนาะ
ใบมะกรูด ใบโจ้สะปะ เฮ้ยวะพอไข่วะเนาะมีไข่อ๋อแล้วมีไข่แน่นอน ถ้ามีไข่มันจะตีละ อึ่งปู่
เพราะว่าหมูนี่มันยังมันทันได้กินแมงเนี่ย
อุ้ยโอมถึงตัวเนี่ย ไส้ออกอย่างน่ะ
กระดูก
ก็ดูมันจะไหนวะ หาไส้นี่มันจ้าคือ
นี่นะครับอึ่งชัยโย
ทำไมมันร้อนจัง
อืม
หมอก็
นี่เขาก็ว่ามันลำให้พองกับเบียร์
ได้
มันมีที่ไหนทำอาหารทุกอย่างลำหมดมีที่ไหนบ่
บอกข้าวอ่ะหางเขาว่าข้าวบอกข้าวอ่ะ
นี่กำเหมาะ
วิธีการกินฮะ
เนี่ย
อืม เขา
นี่ รู้ไหม
ที่ใส่สองบอกไว้
พ่อเอกเขาไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าได้ลูกเขยไกล
หน้ากาวนี่
เห็นไหมเดี๋ยว นั่นนะกะ
อ๋อ
ปีจะได้กินช่วงเนี้ยเนอะครับ
คุณจะห้องก็เราห้องสอนหลาม คุณจะสอนหลาม โอเคครับ
ผู้ช่องเอก
สุดยอดสุดยอด
อ๋อกลับไปอันนั้นต้องไปขี้
แรงมากเลยนี่เล่นแรง
ในบ้าน
ใส่ไปเงี้ยได้
อันนี้ไข่อึ่งไง
โอ้รักตากินให้กับเราบ้า ขอกับว่าเอ้ยโควิด
ต้มอึ่ง หาที่ให้ก่อน ช่อง YouTube Channel นะ
อ่า
ที่เขาบอกเน็ตนะดังเลยนะนี่นะ เอาไปดังแน่
กินอันนั้นแตงดังขึ้นลำเด็กอึงกะฮะ
โอ้นี่มาแตงเน็ต อร่อย
มาหันตัวก็เหมาะอยู่
หมอจะหรอกมัน
ไหนไหนไหน เฮ้ ชอบกินหัวค่ำลงปลาเนี่ยนั่งวันค่ำก็มากินบะจิบะจิ
ว่าเบ็ดอะ
เอาละนะได้เหยื่อเป็นจอมเบ็ดป่าบูละ ครับ
อ่ะ
งั้นละเอาไปเตา
อึงต้มมาแน่
เอกตึอมอึงว่ะ นี่วะ
ไม่ได้ไปลูกยาละ
พอแล้วจะได้กินก็ลามปลา
ยิงต้มบอมละ
ครับนี่ก็มาเอาบรรยากาศหนองหางโป้งนี่นะครับเย็นสบายดีเหมือนแรงนะครับ
กิโลกะ
สมัยก่อนที่เปิ้นบ่ตื้อนี่นะเนาะ มาสูบลักสูบเนี่ย ปาดไปนักห่าว ห้องเนี่ย
เอ้า ลุ้นกันพอ
เนี่ย มันจะมีมันเดียวเหลือห้องนี่นี่
เดี๋ยวแต่หน้าเดี๋ยวแก้มือ เอาบอกไงเลยนี่
พอจะปอเดียนละลำป่ะ ลำป่านะยันหอย แต่ลำวันนั้นก็
วันนั้นเอาไม้มากะ ติดรถเซียนเวทไว้มาเราเนี่ย <laughs> ในเนี่ยสกรรม กัด
บูดีเข้าได้
ตัวนี้
นี่ ให้แหละนี่นี่
ไอ้
โอ้โห
แน่ใจว่าฆ่ามันแล้ว
ก้อยป๋าสดๆ เดี๋ยวต้องไปบนมักก้อยเนี่ย
เชฟนาง
มันได้คว้าใช่ปะเนาะ
เป็นแม่ครัว
ธรรมดาปาดปะไข่นี่เขาจะปล่อยนะ
นี่นะ
แต่ปาดต้องมัน ถ้ามันหันไข่นี่เขาจะปล่อย
ปาดไปแล้ว
<laughs> มีดไข่คมหน่อยเนอะ ระวังมือหน่อย ดู
ใส่ไม่ดี เชฟ มันดิ้นดึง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 ในเก้าอี้อะ
มันแน่นเนาะ
เอ๊ะ สมควรนะพอกินว่ะ
สอบเนี่ยปืนโต๊ะเต็มหน้าไม่ครัวนี่นะ จะแกล้งกับมันเนี่ย เป็นได้ส่องทั้งเพกอะ
สารไอ้เบียร์จะไปตรวจจกตังค์ในกระเป๋าบนท่านไปฝากไว้กะ
ไปไหนนะเนี่ย
มักซ่ากัน
ไปไหนนะนี่
ก้อยป๋า
ใจบริการปัน
ดู เออ ยังโหด <laughs> ดู ก้อยตั้งหนังกะ
ตึงหนังนี่กะไอ้
ไอ้สัน ไอ้เบียร์
จ้างหมดอะ
ไปซื้อเหล้า เดี๋ยวฝากก็ เนี่ย
กระเป๋าตังค์
ครับ
มันกินมันเด็กได้ใช่เด็ก
15 นาทีเขาก็จะได้โบ๊ะละ
นี่นะ
ครับผม นี่มันเริ่มออกมาละ มันเริ่มดันออกมาละ
200 ปลายก้า
มาแล้ว มาแล้ว
อันไหน
กินต้อง
นี่ก็ โอ้ ลาบปลาบ้าแหละ ลาบหมี่ ลาบหมี่
โอ้ย สู
หอมชุดต้ม
ต้มอึ่งบ้านหมดไว้เดี๋ยวนี้ก่อน หมู่นี้เขากินไว้เดี๋ยวนี้ก่อน
กัดอึ่ง มักกันเนาะ
กำเดียวหมดลึงอ่ะ
เออ
หมู่ที่เขาหยอกหมดลึงอีก ได้ดีเขาจะเอามือนี่กัน ลูกทุ่งเนาะ
อ่ะ
ลูกทุ่ง ขอจิ้มกำเด้อ บัดถึงอันนี้ลาบ
เนี่ยถ้าเป่าเค้กอยู่
เออ ฝีมือเนาะ
อันบัดเซอร์ไพรส์ละ
เออ บัดเซอร์ไพรส์แล้วซื้อเค้กแหมหึ่งแหมอยู่อ่ะ
มี ฮู้อยู่เซอร์ไพรส์แล้วก็ฮู้อยู่แต่ง โอ๊ย แต่งกอดเนี่ยกำเลย
เออ ไปกอดแล้วเค้ก เดี๋ยวมาพี่สักหน่อยอยู่ก่ะ
เออ อยากเอาไปเด้อ ไปเอามาเด้อ
หมู่บ่เทิดเป็นสิบ
ปาด
ทาน ป่าบ้านนี่ลาบปวดหัว
นี่ Happy Birthday ไอ้เอกวันเนอร์วันนี้นะ
ไอ้หนึ่งช่อหารเจ้าแล้ว จะเอาอุ้ยกับปะพักว่ะ
มีไผมุมบ่เทิดบ่เทกเกอร์
ยกเด้อ ตะกี้มันนั่นเนาะ ตะกี้มันบ่ได้
มันฆ่ากันปุ๊บพลัมเลยนี่ ลุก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  ป้อมเลย ป้อมเลยว่ะ
หมู่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่มันไขมาล่ะ กว่าติด <laughs> ติดอะไร โควิด
ที่เฒ่าอยู่หั้นหมดแล้วนะ คนเขาไปช่วยหั้นหมดเลย
นะครับ
นี่นะ แก้วเหล้า
ผักหยอดกระถิน สุดยอด
10 ปลายอ่ะ อยู่หั้นน่ะ คนใหญ่ติ๊กเขา หมู่นั้นเขาตื้มติกว่า หมู่ติ๊กเขาไว้
หมู่เจ๊ใหญ่
ไอ้ป่านี่อย่ามาขมฮะ เดี๋ยวไปเพี้ยน่ะ มันนักเลย
อันใดก็เน็ตไปหมดอะ ถ่ายคลิปเนี่ย ใน
ลอง ยากคนเดียว ยากคนเดียวบ่ท่า พอต้มอึ่งแล้วเบิดแล้วเบ้อ พอบ้านวุ่นหมดลึงเลยก็น้ำนี่
พี่กับแกมันเยอะ มันก็ FC นักอะ เมื่อคนนั้นเอามาเหอะ เมื่อคนนี้เอามาเหอะ อ๋อ
หลามนี่มา
กินกันจนเหนื่อยแล้วกะ
ได้กิน ไข่มันน่ะ
ไข่ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะเอาแกงส้ม เอาแกงส้ม
อันนี้ขี้มันเอาขว้างเลย
เอาขว้าง
มีอยู่กะ
นี่ครับ นี่เราต้องกินหมี่มันด้วยนะครับ มันจะได้รสชาติ
เอา ไอ้เอกของมันหุ่มกำเบียร์น่ะ
หมอนี่เหมาะ
มันจะหอมหมี่
เอาขว้าใส่นะ ใส่ยังกะ
อันนี้เกลือมันเนาะ
มันจะนัวนัวอยู่ อุ๊ อย่างนี้ อุ๊
ซ่าหม้อ
สุดยอด โอมามิ
เขาคว้าแล้วเขาคว้า เขาคว้าหันอยู่ในหั้นเนี่ย
ไม่ทราบ
กินกับบะเขือนี่นะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องบะเขือต๊อบ เหมาะ
เขือส้ม
อ๋อ มะเขือส้มเนาะ บ้านผมฮ้องมะเขือต๊อบ นี่มันกินแล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สุดยอดเนาะ
ผมว่าเอาต้มอึ่งใส่
นี่คนมักเนอะ
นี่
ปิ้งหม้อเฮ้ย
แม่ครัวสาวๆ เปิ้นจะโหดๆ นะครับ ตรงนี้นะครับ พอหุ่นก็โหนะครับ เอวบางร่างน้อย
ลิงนะ
มักซาป่า
ไปเบียร์ เดี๋ยวพร้อมแล้ว
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเม็ดตำมาม่าใส่นะ
แม่ เอาไปกินเลย ตักใส่ถ้วยเลย
เอ้ย
ก็เปิ้นกำลัง
<laughs> จิ้มเลย
จิ้ม
แอมจิ้มมัก
มันมี
แอมจะกินดิบ
นี่บ่ใครฮื้อไม่เอาแฟนห่อ
เดี๋ยวได้แล้วเนาะ
มันต้องสุกอะ ที่จริงนี่ ตามหลักนี่เปิ้นจะเทลงนะ
แม่น
มันแน่นก่อ
ลองดู
ลองเทไง ลองเทลองไง
เทก่อน
ออกอยู่ ออกอยู่
นี่กะ เชฟเบียร์
เนาะ
เพราะว่าตอนแรก
เนาะ โอ้
เปิ้น
มัน
เออ
มัน
ใจเย็น
ติดยังเข้าแล้ว
มัน เขาไม่ได้ใส่น้ำ
จิ้มใส่สักหน่อยเลยกันนะ
เปิ้นสิใส่รถนะเปิ้นว่าโบ๊ะเปิ้นอ้าออกแน่
วาซาบิเนาะ
เดี๋ยว มาเปิ้นอ้าออก
นี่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 
ออกแล้วครับพี่ เหล้าแก้วเหรอพี่ ได้ครับ เล็กๆ น้อยๆ ให้มันได้ใหญ่ ได้นักอย่างเปิ้น
กำลังหลามเนี่ย กำลังสุกพอดีครับผม
มา มันตึงเหลียดอีหลี นี่ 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 มันต้องทำใจแล้วครับเนาะ ในป่าในดอย
อืม
มันมีสักตัวเลย
มันลงไปแล้ว
จะรู้ เอาพี่กาว พี่กาว
เออ
จะเอาถ้วยไปลองเนี่ย
เดี๋ยวแต่หน้าต้องเอาบอกไงนี่เบียร์เนาะ
มัน
เดี๋ยว
น้อย บังคับ
บอกที่มันหลวมๆ อันนี้ ป่ามันใหญ่กว่าบอก
จะเฮาลอกมันได้หรอ
นี่อ่ะ
เปิ้นทำลอกหื้อตั๋วเขาพอตลก
ที่เปิ้นเหรอ กินข้าวสุนบุญ
แห้งแห้งบ่ โคก
ใช่ มันอัพ มันเพราะมันผ่าเกิ่ง เฮาบ่ได้ใส่เป็นตั๋วอย่าง
ตั๋วเนี้ย มันน้อย
ไอ้ตั๋วใหญ่เขาเอาไปแป๋งนี่หมด
มัน
จัดไป
ไป
ว่าไปอันมันถึงเน็ตขนาดนั้น เขาว่าล้ำล้ำมันมันล้ำเนี่ย
นางจิ้มมันเหรอ
แต่มันต้องใส่น้ำ ถ้าว่าอันนี้ใส่น้ำปลาหน่อย
ล้ำแต่มันจางเกินนิดนึง
น้ำปลามีแล้วนะ
ปลาหด
ใส่เกียร์นัก เพราะมันดันออกไงน้ำ
ตักใส่
เพราะว่าน้ำอะมันจะดันเอา
สองยศอย่าง
ออกไว้
หน่อยล้ำ เออ เอา เออ
แล้วอย่าพูดไอ้ตั๋วเนี่ย เดี๋ยวมาไขหัวนี่แอะแอะเนี่ย ไป
เว้ย
เดี๋ยวแล้วเหรอ
ไขหัวอยู่นี่ไงนี่
อันนี้จอมซ้ำนะหันเนี่ย ซ้ำเนี่ย ที่เขาบ่ได้นักขนาดอะจออะ ปั่นปุ๊สมบูรณ์เลย รอเอาเม็ดมัน
หวานเนี่ย
มันหวาน หวาน มันผมตำพริกใส่ ตำซุนเนี่ย เราบ่ยกอ่ะ เดี๋ยว
แก้วเหล้าเฮาไว้ไหนนะ
เฮ้ย เวลา เฮ้ย สัก
เนี่ย
ลาย
ได้ ได้ ได้
หวาน หวานนะ
มันหวาน
หวานมากนะ
เนี่ย
สุดยอด สุดยอด มา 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 มา
จิ้นปะ จิ้นปะ
ผมซุปอีก
เอ้ย
เอาไหน
วาซาบิให้หน่อยเนาะ สูตรญี่ปุ่นกับสูตรไทย
มักเนาะ
เอาไป ตักสิ
แบ่ง แบ่งไปขึ้นไปบ้านด้วย
ได้หน่อย แม่บ้านอุตส่าห์ซาป่าเนาะ
เดี๋ยวป่ะ ตอนนี้เอาบอกเข้าอย่างทิ้งออกมานะ
แม่นนะ
แต่เอาหนุ่มๆ หน่อย อันนั้นมันแก่
แม่น มันจะไหม้เนาะ
มันหอม มันบ่หอมเนาะ
มันหอม เขาต้องเอาไม้หนุ่มที่มันมีเตี้ยมันถึงจะหอม
ยอด
ตี้แน่วันนี้สิริถ้าจะบอกกูเที่ยงคืนวันน่ะเฮ้ย เฮ้ย เขาไปห้องเหงาแน่
อากาศร้อนเราก็เอากันนะ นี่ก็จัดไปสองเมนู ต้มส้มอึ่งกับหลามป๋าครับ กับบรรยากาศข้างหนอง หางปงนะครับ บ้านมันก็ตั้งวงกันนี่ วันนี้ฮ้อนนะครับ อากาศลมหมกปัดเลย
ถ้าว่าว่างๆ ก็จี้หัวปลาก็ได้หรอก
เอาละ เมนูนี่นะครับ ไอ้ซักเปิ้นจาน เอาแบบจิ้มวาซาบินะครับ สดๆ เลย
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำ
น้ำผึ้งมิ้นนะ
เออ น้ำมิ้น
ครับ แต่ผึ้งดีเม็ดมันบ่ได้
แต่วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะครับ นี่นะ หันมันนะ มิ่งมิ่งมันนะ
นี่สูตรป๋าดิบ
ใช่เป็นป๋าสร้อยนะครับ ป๋ากระบอกนะครับ มันจืด อ่ะ ก่อนปิดเม็ด
อย่าลืมนะครับ ไหนวาซาบิไว้ไหนวะ
ปื้น ปื้นกัน
เหมาะ มันคอนิ่มกว่า มันมีมัน แต่จิ๊นมันก็จิ๊น มันก็มันน่ะ
ปื้นชั่วโมงนี้ก็
หมูนะ เดี๋ยวเตรียมปัดก็ มันปัด เออ ปัดใหญ่สักเอี้ย
นักลำไปก็วาซาบิก็ได้
ผึ้ง ถ้าเป็นน้ำผึ้งดี
ครับ จั่วเขียงเลยนะ มันจะธรรมดานะ เขียง
มันน่ะ ไอ้ยันไป โหลหั้นเลยหมอ ไปตะหมูบิ๊กซี ไปโลตัสบ่ซื้อนี่ครับ
อ่ะ ก่อนปิดเม็ด ฝนจะตกละ
ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่
โอเค
ปีใหม่ เอาเลย อันนั้นน่ะ เอาตัว
เอาเถอะ สักหน่อยมันดี
ไอ้ปิดไฟครับ ครับ โอเค
กะทิก็หวาน หวานหมด น้ำผึ้งหวาน
กะทิผง
ครับ กะทิผง เดี๋ยวกะทิน้ำใส่ไปได้ เดี๋ยวก็
ซาซิมิน้ำป๋าน้ำจืดครับ
แล้วนี่เหรอ
ยาฆ่าเชื้อ
เหล้าญี่ปุ่นมันเป็นหยังก่อ
สาเก
เออ
แต่วันนั้นที่บาร์นั่นบักข้ามอ่ะ
โหดหน้าเธอหมดอ่ะ
เฮ้ย
เจ็ดยอด หมาล่นตัดหน้ารถ
ขอร้องเลย ขอหน้าก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วครับ ครับผม
สุดยอด
ครับ
ลำ
เริ่มมาแล้วครับ ฟ้าแมบ ฟ้าแมบ แมบ แมบละ คืนกับพายุเข้านะครับ เชียงรุ่ง ดอยหลวง อันนี้นี่เมนูเด็ดแต๊วันนี้นะ เอก ขอบคุณหลายนะ เอาอึ่งมาสู่นะ ต้มอึ่ง หลามป๋า ขอบคุณไอ้เบียร์ด้วยเนอะ ขอบคุณทีมงานของทุกคนนะครับ มันต้องฟั่งปิดคลิปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมามันจะบ่ได้ปิด ต้มอึ่ง อึ่ง ต้มป๋า ลาบป๋า หลามป๋าเนาะ
หลามปลาอย่างวะ หลามปลาบู่
ครับ หลามปลาบู่
นี่นะ โอ้ สุดยอด
ฉันเนาะ จะไคร้อะใส่หม้อเฮ้ย อบหม้อเฮ้ย มันแห้งหม้อเฮ้ย ถ้าอบน่ะ เปื่อย เดี๋ยวเฮ้ย ครับ ยันจิ้มกำทามกำทา เมียยาว อบหม้อห่อ อบ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หนองหางโปงช่วงนี้นะครับ พายุเข้า
อบแห้ง
ครับ 16 ถึง
ปิ้งเนี่ยมันแห้ง มัน
16 ถึง 18 นะครับเนาะ คืนก็โดนฝนกันมานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ
มันจะอบน้ำที่ว่า
ขอบคุณทุกข้อความนะครับ เนอะ ฟังใกล้กันนะครับ เนอะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ จะอยู่ข้างออกข้างอ่างนี่นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสนะครับ คงจะออกไปตังนอกอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ให้หน่อย เบียร์ เดี๋ยวปะกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขอบคุณวาซาบินะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้หวานจวกเลย